สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KX Build Review วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเค้กหมูทอดนะคะ ซึ่งพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ น้ำตาลโตนดผงสทิงพระนะคะ ซึ่งเราจะนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการหมักหมูทอดนะคะ เริ่มจากนะคะเราใช้หมูสันในนะคะ เอามาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำมันหอยนะคะสองช้อนชาค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะสองช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะสองช้อนชาเหมือนกันนะคะ และสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำตาลโตนดผงสทิงพระค่ะ ซึ่งเราจะใช้แทนน้ำตาลทรายนะคะ เราจะเติมน้ำตาลโตนดผงไปสองช้อนชาเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำตาลโตนดผงสทิงพระเนี่ยมันจะช่วยนะคะปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน หรือว่าโรคความดันนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีแคลอรี่ต่ำนะคะ สามารถใช้แทนน้ำตาลทรายได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกๆลงไป น้ำตาลโตนดผงเนี่ยทำมาจากน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นน้ำตาลหอมมากเลยค่ะ เราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้แล้วนะคะ แคทริโอน่าคะ ขอหมูที่หมักไว้แล้วหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะหมูที่หมักไว้แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มจากนะคะเราจะติดไฟก่อนเนาะ จากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง เมื่อน้ำมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปทอดค่ะ ว้าว เราก็จะทอดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ จริงๆน้ำตาลโตนดผงเนี่ยไม่เพียงแต่ทำอาหารคาวได้เท่านั้นนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำตาลแว่นนะคะ จะสามารถนำไปทำขนมหวานบัวลอยหรือว่าขนมโคก็ได้นะคะ ใช้แทนน้ำตาลปี๊บได้เลยค่ะ กระเด็น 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 โอ้ย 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 โอเคค่ะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จีจี้จ๋า ขออืมข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเค้กข้าวเหนียวของเรานะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็เป็นข้าวเหนียวที่เราเซตไว้นะคะ เป็นเหมือนเค้กนะคะ เราก็จะหยิบหมูตกแต่งลงไปนะคะ ค่อยๆแต่งนะคะ เพื่อความสวยงาม อยากส่งกลิ่นไปให้ท่านผู้ชมได้แบบ ได้ชื่นชมกลิ่นแบบของน้ำตาลมะพร้าวมากเลยค่ะ แบบมันหอมมากจริงๆนะคะท่านผู้ชม มันจะไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไปนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กข้าวเหนียวหมูทอดของเรานะคะ ซึ่งเค้กข้าวเหนียวหมูทอดเนี่ยหมูทอดนะคะ จะหอมกลิ่นน้ำตาลโตนดสทิงพระมากเลยนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของน้ำตาลโตนดผงสทิงพระเนี่ยก็คือเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูดซับน้ำตาลเนี่ยได้อย่างหมดจดนะคะ ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดันเนี่ยสามารถทานได้นะคะ ไม่เพียงแต่ทำเอาไปหมักหมูทอดเอาไปทำอาหารได้เท่านั้น น้ำตาลโตนดผงเนี่ยยังสามารถเอามาชงเป็นน้ำตาลสดทานได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำให้ดูเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำตาลสดทานกันนะคะ ซึ่งทำจากน้ำตาลโตนดผงสทิงพระค่ะ โอเคค่ะรีเบคก้าค่ะ ขออุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ของเราทำน้ำตาลสดก็จะง่าย ๆเลยนะคะ โดยที่เราอาจจะใช้น้ำอุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะใช้น้ำตาลโตนดผงสทิงพระนะคะ สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำอุ่นนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่เติมเข้าไปได้นะคะ จากนั้นค่ะก็จะคนนะคะให้ละลาย เห็นไหมคะ ละลายง่ายมากค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเทใส่ในน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ น้ำตาลโตนดผงเนี่ยไม่เพียงแต่เอามาชงเป็นน้ำตาลสดได้เท่านั้นนะคะ เรายังสามารถเอาไปใช้แทนน้ำตาลนะคะในในขณะที่เราชงชากาแฟนะคะ หรือเอาโรยในขนมหวานเย็นๆอย่างเช่นเฉาก๊วยก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะได้ น้ำตาลสดที่มีกลิ่นหอมนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของน้ำตาลโตนดผงสทิงพระนะคะ ไม่เพียงแต่มีน้ำตาลโตนดผง น้ำตาลโตนดที่เป็นแว่นนะคะ ก็ยังมีลูกตาลกรอบนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกตาลกรอบค่ะ ซึ่งแบบ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำเมนูอาหารจากน้ำตาลโตนดผงสทิงพระนะคะ ท่านผู้ชมนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากข้างล่างนี้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะมารีวิวอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเพจทาง KX Build ของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ